ด่วนรีบมาทำตอนนี้เลยค่ะน้องๆกับดาบอัศวินสีม่วงอยู่ด้านหลังของเราบอกเลยว่ามันโคตรเท่เลยย่าเขาแจกเพียงแค่ สี่พัน ชิ้นเท่านั้นนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งไปเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และการที่น้องๆจะได้ของฟรีชิ้นนี้นะคะ ให้น้องกดคำว่าฟรี ยู จี ซี ด้านขวามือได้เลย จากนั้นนะคะ การที่จะได้ชิ้นนี้เนี่ยน้องๆจะต้องมีเหรียญสีส้มทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนั่นเอง บอกเลยว่าหูมันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ซึ่งเรานะคะสามารถรับเหรียญส้มได้แค่จำกัดวันละ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้น แนะนำให้น้องๆนะคะ มาสะสมเหรียญทุกวันนะคะ แล้ววิธีการที่น้องๆจะได้ drop เหรียญสีส้มนั่นก็คือ น้องๆจะต้องกดนะคะกล่องของขวัญด้านซ้ายบนนะคะที่เป็นกล่องสีแดง จากนั้นน้องๆก็ดูว่าเวลา cooldown แต่ละครั้งเนี่ยมันจะ drop กี่อันอันเท่าไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะน้องๆก็รอไปนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือให้น้องๆนะคะเปิดกล่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะสุ่ม drop ให้น้องๆนะคะ พี่แป้งก็ได้มาหนึ่งเหรียญนะคะ ตอนอัดคลิปพอดีมันจะเป็นแบบนี้นะคะ บางทีก็ drop หนึ่งเหรียญสองเหรียญบ้าง ส่วนน้องๆคนไหนนะที่หีบหมดนะคะ แนะนำให้ไปตี dungeon นะคะ ในประตูสีฟ้านั่นเองรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยก่อนที่ของมันจะหมด